สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับมาลิแล้วนะคะ วันนี้มาลิจะพามารีวิว XL Passport นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแคปนะคะ มีทั้งหมดด้วยกันนะคะ 4 สีนะคะ มีสีดำ สีขาว สีบรอนซ์และสีแดงนะคะ นี่นะคะ ตัวที่อยู่ด้านหน้าของมาลิเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ด้านหน้านี้เลยนะคะ กระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าต้องการเป็นตัวสีไหนนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ เป็นอักษร Ford ใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ LED ด้านหน้าตรงนี้นะคะ 3 ดวงอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสกู๊ปด้านหน้านะคะ เป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ ตัวแรดตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเล่นสีได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ใส่เป็นที่ครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ที่ครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบปักหมุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้ปักเข้ากับตัวรถเลยนะคะ ตรงนี้ สำหรับยางตรงนี้นะคะ แม็กและยางตรงนี้เป็นขอบ 16 นะคะ เป็นยางของ Maxxis นะคะ วิ่งบนท้องถนนได้ดีมากๆเลยนะคะ สายออฟโรดไม่ควรพลาดเลยนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายสติกเกอร์ได้เลยนะคะ ว่าต้องการลายแบบไหนนะคะ นี่นะคะ ทั้งตัวรถเลยนะคะ มาริใส่เป็นเบ้ารองมือจับให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กันรอยขีดข่วนนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นคิ้วกันสาดนะคะ ราวหลังคา นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ใส่เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟดวงที่ 3 ด้วยค่ะ ไฟเบรกนะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค ส่วนด้านท้ายของเรานะคะ ตรงนี้ใส่เป็นที่ครอบไฟหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับกันชนท้ายของ Outlander นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นกันชนเหล็กนะคะ มาพร้อมห่วงลากจูง 2 ห่วงด้วยกันเลยนะคะ สติกเกอร์ด้านหลังก็ ติดให้ด้วยนะคะ ตรงนี้สาดมาถึงด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะว่า แต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูรอบๆคันเลย สำหรับภายในเจ้า XL Plus Sport นะคะ ตรงนี้นะคะ ของเรานะคะจะเปลี่ยนเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ เดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะคะ แบบพรีเมียมนะคะ แต่เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ มีลูกเล่นให้บนพวงมาลัยนะคะ สะดวกสบายครบครันนะคะ เปลี่ยนหน้าจอให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ ตรงนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ไปดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเรากว้างนะคะ สามารถใส่ของได้นะคะ และนั่งได้นะคะ ตรงนี้นะคะ มีเบาะแคปให้นะคะ โอเค สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ แต่งสวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาริด้วยนะคะ เดี๋ยวมาริจะมาลงคลิปอันไหนอีกก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ